ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจสักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล
ที่หยาดริน
สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับเราเริ่มต้นนะครับคลิปนี้ด้วยเพลงกำลังใจนะครับต้องขอขอบคุณนะศิลปินนะครับนะที่ได้บรรเลงเพลงนะและข้อคิดนะครับถึงเรื่องของกำลังใจมาสู่พวกเราทุกคนนะครับ เรื่องราวในโลกใบนี้ก็แปลกนะครับเรามีผู้คนในโลกใบนี้นะครับกว่า 6,000-7,000 ล้านคนแต่ก็มีผู้คนนะครับที่รู้สึกตัวเองอ้างว้าง หนาวเหน็บ ทุกข์นะครับแล้วก็รู้สึกว่าต้องการกำลังใจจากใครเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นะครับดังเนื้อเพลงที่ร้องนะครับนะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมันมีห้วงเวลานะครับของจิตการจิตตก มันมีห้วงเวลานะครับของการที่รู้สึกถึงความ ทุกข์ถึงความอ้างว้างความหนาวเหน็บความมืดมนภายในจิตใจนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเป็นห้วงเวลาช่วงสั้นๆเล็กๆก็ได้ หรือจะเป็นเวลาหลายวันหรือเป็นอาทิตย์ก็ได้ ซึ่งต้องการกำลังใจจากใครแค่บางคนนะครับ ซึ่งขอเป็นทานให้ฉันนะครับ ถือว่าสิ่งนี้แหละครับ เหมือนดังเพลงที่ว่านะครับ ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล นะที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องบอกว่าสำคัญ บางทีผมตื่นเช้านะครับ ผมฟังข่าวสารนะครับ ถึงอุปสรรคปัญหาของผู้คนนะ การดำเนินชีวิตนะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับนะ เกี่ยวกับ วิกฤตเศรษฐกิจนะครับ วิกฤตครอบครัวนะครับ วิกฤตความรักต่างๆนะครับ และรู้สึกว่าผู้คนเนี่ยท้อแท้หดหู่เศร้าหมองหมดกำลังใจนะ บางทีความอ้างว้าง ความมืดมน และความหนาวเหน็บเนี่ยมันเข้ามาเกาะกลุ่มภายในจิตใจนะครับ เราต้องการกำลังใจจากใครสักคนนะ ซึ่งในเนื้อเพลงก็บอกว่ากำลังใจจากใครหนอนะ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกลที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผากนะ สิ่งนี้ถามว่าเคยเกิดกับชีวิตผมไหมเคยนะครับ ผมเคยรู้สึกแบบนี้ เคยรู้สึก มืดมน เคยรู้สึกอ้างว้างนะครับ เคยรู้สึกว่าชีวิตหม่นหมอง ชีวิตเศร้า นะ ชีวิตที่รู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะครับ แต่ถามว่ามีใครนะที่มาให้กำลังใจไหมครับ เหมือนในเพลง เพราะบางทีในเพลงกับชีวิตจริงมันก็ไม่เหมือนกัน ในยามที่จิตเราตก จิตเราหดหู่ จิตเราไม่อยากจะพูดคุยกับใคร อยากจะเก็บตัวเงียบๆคนเดียว ไม่อยากสนทนากับเพื่อน ไม่อยากสนทนากับคนในครอบครัว กับพ่อแม่กับพี่น้องนะครับ แล้วกำลังใจมาจากใครครับนะ เราจะเหมือนละครหรือเปล่าฮะนะ จะมีใครมาเข้าใจเราหรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่าสิ่งที่ค้นพบในวันหนึ่งนะ ในยามที่จิตเราตก จิตเราท้อแท้ มืดมน แล้วก็หนาวเหน็บ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวเองมีกำลังใจขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องรอกำลังใจจากใครนะครับ ก็คือ เรื่องของธรรมะ นะ ธรรมะในจิตใจนะครับ เป็นกำลังใจที่ผลักดันนะ ให้ผมสามารถก้าวพ้นจากลมนะ จากความย่ำแย่นะ จิตตกนะครับ ความรู้สึกหดหู่ มืดมน หนาวเหน็บ อ้างว้างขึ้นมานะ นั่นก็คือความเสียสละ หรือเรียกว่าทาน ทานหรือว่าความเสียสละนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดถึงตัวเราเอง เราคิดถึงผู้อื่น ถ้าเราคิดถึงผู้อื่นนะครับหมายถึงว่าเราเสียสละให้ผู้อื่นนะเสียสละให้พ่อแม่ เสียสละให้พี่น้อง นะครับเสียสละให้คนที่เรารัก เขาเรียกว่าเสียสละ ความเสียสละนี้นะครับในพุทธศาสนาเนี่ยนะก็เรียกว่าทานนั่นเองนะทานก็คือการเสียสละการแบ่งปัน นะครับอันนี้นะครับไม่ต้องรอเลยนะครับว่าใครจะส่งกำลังใจมาให้เรา ตัวเราเองสามารถผลักดันตัวเราเองให้พ้นจากหล่มนะความมืดมนนะครับความท้อแท้ความหดหู่ นะครับความอ้างว้างความโดดเดี่ยว นะครับความรู้สึกหนาวเหน็บเนี่ยให้พ้นออกมาได้ และเมื่อเราน้อมนำคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ตามวิถีทางสายกลาง ทานศีลสมาธิปัญญา ต่อไปเราจะพึ่งพาตนเองได้ เราจะไม่ต้องรอกำลังใจจากใคร แต่เราจะเป็นกำลังใจให้ผู้อื่นนะครับ เหมือนในช่อง ArjarnSek 5.0 5.1 สร้างขึ้นมาก็เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ นะเพื่อให้ต่อสู้อุปสรรคปัญหาต่างๆในโลกใบนี้ นะที่เกิดจากเพศภัยนะของน้ำมือมนุษย์ที่มาจากอำนาจของกิเลสตัณหา ความโลภความโกรธความหลงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะจึงเล่าสู่กันฟังให้เป็นข้อคิดให้เป็นคตินะแม้แต่ผมเองนะครับนะก็เคยมีช่วงเวลานะครับที่รู้สึกท้อแท้หดหู่นะครับก็มีช่วงเวลาของความรู้สึกที่จิตหม่นหมอง นะครับอยากร้องไห้นะครับจิตตก รู้สึกว่ามันมืดมนโลกใบนี้นะครับมันไม่รู้จะ ได้กำลังใจจากใครนะใครจะมาให้กำลังใจเรา นะความที่มันไม่อยากจะพูดอะไรนะมันไม่อยากจะบอกอะไรนะครับมันเก็บอยู่ในใจคนเดียว นะแต่ในใจนั้นนะครับมันก็ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรนะครับก็เลยกลายเป็นความมืดมนเป็นความหนาวเหน็บและเป็นความอ้างว้างโดดเดี่ยว แต่ผมโชคดีนะครับนะที่ ยังมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งภายในจิตใจ ยังมีพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสอนพุทธเจ้าและมีพระอริยสงฆ์ที่ผมให้ความเคารพนับถือนะครับ เป็นที่เหนี่ยวรั้งนะที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้มีพละกำลังขึ้นมา จึงมาเล่าสู่กันฟังให้ได้เป็นคติว่าในวันที่ผมรู้สึกแย่ที่สุด โลกใบนี้มืดมนที่สุดสำหรับผมนะทุกสิ่งทุกอย่างเลวร้ายไปหมดเนี่ย นะครับมีอยู่อย่างหนึ่งครับ ที่ไม่ต้องรอกำลังใจจากใครหนอ นะเพื่อขอเป็นทานให้ฉัน นะเพื่อเป็นดั่งหยาดฝนบนฟากฟ้าไกลที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก สิ่งนั้นก็คือ คำสอนในพุทธศาสนานะครับ พระธรรมนั่นเอง นะถ้าเราเดินตามวิถีทางคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ พระธรรมแล้วก็พระอริยสงฆ์นะครับ เส้นทางทานคือความเสียสละ ศีลสมาธิปัญญาจะเป็นแรงขับเคลื่อนเราให้ต่อสู้ฝ่าฟันทุกอุปสรรคปัญหาในโลกสมมุตินี้ผ่านพ้นไปได้ นะครับ และเราก็จะเป็นกำลังใจให้แก่คนอื่นนะให้แก่ผู้อื่นนะเหมือนที่ช่องผมทำนะครับ เป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานนะครับนะเพื่อปลูกให้ทุกท่านเนี่ยเป็นที่พึ่งของตนเองให้ได้ อยู่บนหลักของพุทธศาสนาให้ได้นั่นเองนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ